ครับสวัสดีเช้าวัน ศุกร์ที่ 30 นะครับกรกฎาคมนะครับนะ2021 ตอนนี้บ่าววี เอาปลาทูยักษ์นะครับปลาทูบิ๊กไปส่งนะครับนี่ครับตรงข้ามนะหมู่บ้านซับตะเคียนนี่นะครับนะหมู่บ้าน ถ้ำเต่านี่นะครับนะ ตอนนี้กำลังจะข้ามทางรถไฟนะครับนี่ทางรถไฟนะฮะ มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้เลยครับ ทางรถไฟนะครับไปมวกเหล็กนะครับตอนนี้ไปปากช่องนะครับ ไปพี่น้อง ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยครับ ตอนนี้เพิ่งเปิดนะฮะให้สัญจรนะครับนะสร้างเสร็จใหม่ๆเลยครับนะ ทางยกระดับนะสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับนี่สถานีรถไฟนะครับกลางดงครับกลางดง ตรงนั้นก็วัดกลางดงนะครับนะตรงนู้นทางนู้นก็วัดนะวัดพระขาวครับนะวัดพระขาวทางนู้น นะครับตอนนี้ไปปากช่องนะครับนะ ถ้าทางนี้ก็จะไปมวกเหล็กครับมวกเหล็กนะฮะ วิวสวยนะครับพี่ นะครับชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ด้วยให้ด้วยนะครับ นะ ตรงนู้นก็ข้างหน้าน่าจะเป็นถ้ำเต่านะครับถ้ำเต่านะครับ ก็จะมีสำนักสงฆ์วิปัสสนาอยู่นะครับนะมเหยงอยู่ครับ ใน ป่าสักแห่งนี้นะครับในถ้ำเต่านี่นะครับ อ่ะ ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ให้บ่าววีด้วยนะครับ ทางลงครับ แจ่มเลยครับพี่น้องนะครับ มะม่วงนะครับต้นมะม่วงมีรังนกกระจาบ เยอะแยะเลยครับ เอาปลาทูยักษ์ปลาทูใหญ่ปลาทูบิ๊กมาส่งนะครับนะร้านของชำนะครับเจ๊อุไรนะครับ โอเคครับ ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ